เทคนิคในการดูหรือว่าตรวจวินิจฉัย แบบองค์รวมสัดส่วนของหน้าเวลามองหน้าตรงเนี่ยซ้ายขวามันจะต้อง balance บนล่างก็จะต้อง balance จากข้างบนตรงกลางแล้วก็ข้างล่างถ้ามองจากด้านข้างเข้ามาเนี่ยก็จะต้องมีความยื่นความหดของขากรรไกรบนขากรรไกรล่างที่สมดุลอันเนี้ยเวลาเรามองคนไข้เดินเข้ามาปุ๊บเราต้องมองนี้ก่อน ว่าคนเนี้ยมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคในช่องปากหรือเปล่าพอมาถึงเก้าอี้ทำฟันปุ๊บสิ่งที่เราต้องตรวจต่อไปก็คือการบดเคี้ยวนะครับอย่างเมื่อกี้เราพูดไปแล้วนะเรื่องของการบดเคี้ยวเพราะฉะนั้นเราคลำดูก่อนว่าคนไข้อ้าปากหุบปากเนี่ยผิดปกติไหมผิดปกติในที่นี้หมายถึงอ้าขึ้นหรือเปล่าอ้าได้กว้างไหมอ้าได้ปกติไหมหรืออ้าไม่ขึ้นหรืออ้าแล้วเจ็บนะครับพวกนี้ส่งผลต่อความผิดปกติของสุขภาพช่องปากแน่นอนจากนั้นเราก็จะเข้าไปตรวจในช่องปากแล้วว่ามีครบถ้วนไหมดูสภาพสมบูรณ์ไหมแล้วก็มีความผิดปกติอะไรหรือเปล่าถ้าเราไล่ตามระบบแล้วเนี่ยตั้งแต่นอกปาก การบดเคี้ยวไปจนถึงในปากเนี่ยก็จะเป็นการตรวจแบบองค์รวมที่ครบถ้วน อัปเดตเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆเชื่อมสู่องค์ความรู้และความก้าวหน้าระดับสากลติดตามแลกเปลี่ยนความรู้แบ่งปันงานวิจัยได้ที่ Facebook Page doctor atiphan กดไลค์กันเลยนะครับ